แบบทดสอบ Harvard Step Test นะครับ อุปกรณ์ในการทดสอบนะครับ ก็จะมีม้านั่งความสูง สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ เพราะว่ากับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จะใช้ม้านั่ง ในความสูง สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ อุปกรณ์ที่สองก็คือนาฬิกาจับเวลานะครับ โดยจะมีผู้ถ่ายวิดีโอให้จะเป็นผู้จับเวลาให้ด้วยนะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ ก็คือให้ผู้ปฏิบัติก้าวเท้าขวาขึ้น แล้วก้าวเท้าซ้ายตามแล้วให้ชิดเท้าขวานะครับ แล้วก้าวเท้าขวาลง แล้วก้าวเท้าซ้ายตามให้ชิดเท้าขวานะครับ จะนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ โดยสัญญาณเริ่มก็จะให้ผู้ที่ถ่าย วิดีโอให้จะเป็นผู้ให้สัญญาณเริ่มแล้วก็ผู้จับเวลาให้นะครับ ในการปฏิบัตินี้จะใช้เวลา ห้า นาทีนะครับ และหลังจากนั้นก็จะจับชีพจร ในขณะนั่งพักในนาทีที่หนึ่งและนาทีที่สองและนาทีที่สามนะครับ จะจับ ชีพจรจำนวนสามครั้งนะครับ แต่ละครั้งจะใช้ เวลาในการจับ สามสิบ วินาทีนะครับ ต่อไปจะเป็นการปฏิบัตินะครับ
เริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ สิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด
หยุด
ต่อไปจะเป็นการ นั่งพักนะครับแล้ว รอเวลาหนึ่งนาทีแล้วจับชีพจรนะครับ
ทำไมไม่ใช้เครื่องเคาะเวลา Harvard Step มันจะมีเครื่องเคาะเวลานะแต๊กแต๊กแต๊กต้องก้าวตามมันนะ
หนึ่งนาที
ลอง search เรื่องเคาะเวลาเครื่องเคาะเวลาของ Harvard Step เนี่ยมันจะมีจังหวะเคาะครึ่งนะ
สามสิบวิ สองนาที สามสิบวิ สามนาที สามสิบวินาที
สูตรในการคิดคะแนนนะครับ สูตรในการคิดคะแนนก็คือคะแนนจะเท่ากับหนึ่งร้อยคูณด้วยเวลาที่ทำได้เป็นวินาทีนะครับแล้วหารด้วย สองนะครับคูณด้วยผลบวกของชีพจรขณะนั่งพักนะครับ ชีพจร ในการจับครั้งที่หนึ่งนะครับ ได้สี่สิบสองนะครับครั้งที่สอง ได้สี่สิบสองเหมือนกันนะครับครั้งที่สามได้สี่สิบเอ็ด ผลรวมของชีพจรขณะนั่งพักได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ สูตรก็คือนำหนึ่งร้อยคูณสามร้อยนะครับสามร้อยนี่ก็คือเวลาที่ทำได้เป็นวินาทีนะครับ ก็คือห้านาทีนะครับได้สามร้อยวินาทีนะครับ แล้วหารด้วยสองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับจะได้เท่ากับ สามหมื่น หารสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถ้ามาเทียบกับตารางคะแนน ผลการประเมินนะครับมากกว่าเก้าสิบ ผลการประเมินจะเป็นดีเยี่ยมนะครับส่วนกับผมได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลประเมินก็จะเป็นดีเยี่ยมครับผม ขอบคุณครับ